พระอาจารย์ ขอพรแฟนรายการนิดนะพระอาจารย์ ขอพรแฟนรายการนิดนึงฮะ
อ่ะนะก็ เราพระอนุชาอนุชาโตนะครับแล้วก็ ต้องยินดีกับอาจารย์อนุชาสงศิรินะคะนะมาในงาน พุทธาภิเษกหรือว่าอธิษฐานจิตวัตถุมงคลหรือมวลสารของวัดอ่างทองนะก็ เรา ในฐานะสงฆ์รูปหนึ่งนะที่มีความยินดี ที่ญาติโยมได้มาร่วมในงานบุญครั้งนี้ เพราะว่าในงานบุญครั้งนี้มีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะร่วมกันนะครับทนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยทีมจะสร้างทุกทีมนั้นได้น้อมนำปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่น นะครับก็แล้วแต่รุ่นว่าจะน้อมนำถวาย กับพระพุทธศาสนาและกับสำนักสงฆ์แห่งนี้หรือที่พักสงฆ์แห่งนี้หรือว่าวัดวารามแห่งถ้ำอิโตทองนี้ นะซึ่งได้มีบารมีของหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนท่านได้เคยมาพักพิงอยู่ตรงนี้ แล้วก็เกิดเป็นสิริมงคลด้วยอำนาจของบุญบารมีที่หลวงปู่น่าจะสะสมมานะวัดนี้ก็จึงเปิดนะแล้วก็ในวันนี้ นะเราพระอนุชาอนุชาโตก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะจงพบแต่ความสุขความเจริญนะมี สิ่งใดที่คิดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยอำนาจของพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะและพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงกิตยาคุณพระเถระเถระรูปนะที่ได้มาในงานนี้ท่านรวมถึงกราบพระเถระทุเร พระเถระเถระทุกรูปที่ให้ความเมตตากับวัดธรรมิโตทองนี้ขอเจริญพรไว้เท่านี้จ้ะ
ครับขอบพระคุณครับนะฮะพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตนะครับวัดโพราชบุรณะนะครับนะ นี่ฮะ พระอาจารย์อนุชาอนุชาโตชื่อเดียวกับผมนะครับนะท่านเมตตานะฮะ นะนี่ นะมีมีความเหมือนผมหลายอย่างมากนะครับนะชื่อเดียวกับผมเกิดปีเดียวกับผมแล้วก็นะเกิดเดือนเดียวกันนะฮะนะต่างแค่วันนะฮะ หน้าต่างแค่วันนะครับนะพระอาจารย์อนุชาอนุชาโตนะครับ นะวัดโพราชบุรณะ นะราชบุรีฮะ นะแล้วก็นี่ฮะหลวงพ่อดำ นะครับ
คาเมตาโรวนากาเนเกหวตุมมิเก เต ภุมมาจยัน ตุเทวาจาระตาราวิสเมยกคันธปนาอาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนัง โต ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทันตา